วันนี้เราก็จะมา
จะพามาดู แมปมิตะในเกม miside นั่นเอง มีสามเวอร์ชันหรือเปล่านะ ลองกดเข้าไปดูก่อน เป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันเด็กนะคะเวอร์ชันน้องจีบีน่ารักตะมุตะมิ เวอร์ชันเด็กมินิ หลายตัวมากเลย นี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกระโดดอ่า เดี๋ยวจะกระโดดไปดูหน้าน้องใกล้ๆด้วย
Let's go.
อึ๊บ นี่น้องหน้าน้องใกล้ๆนี่น้องน่ารัก <laughs> เสียงคิดไปโดดเลย อ่านักคือน้องน่ารักมาก อ่าเดี๋ยวพาไปดูแมป ต่อไปกันเลย นี่เป็นมิตะ มิตะเวอร์ชันไหนนะ เวอร์ชันผม อ่าผมยาวนะ ใช่ไหมผมยาว เวอร์ชันบ้าคลั่งวัน น้องตัวสูงมาก เวอร์ชันผมยาวโอ้โคตรแหลกเลย <laughs> โคตรแหลกแต่ถ้าเรายิงน้อง น้องก็จะกระจายตัวออกขึ้นมาอีก อืมเพิ่มความแหลกเข้าไปอีก เออแต่ตอนนี้ถ้าเราดูได้แค่นั้นนะถ้าอยากดูหน้าน้องใกล้ๆก็ต้องโดด สีดูเหมือนจริงมาก อ่ะไปดูหน้าน้องใกล้ๆกัน นี่โอ้หน้าน้องชัดไหมสวยเด่น <laughs> โดนโดนน้องทืบแล้วโดนน้องทืบแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว นี่คือ เวอร์ชัน อันนี้คือเวอร์ชันบางครั้งโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดู เอาตอนนี้แหละ อ่าแล้วก็พามาชมกันเลยนะ โอ้โหนะ ใครชอบเวอร์ชันเวอร์ชันนี้มั้ง นั้นพาไปดูเวอร์ชันอื่นกัน อันนี้ เอ่อ อันไหนก็ไม่รู้อะ เอ่อ ของก็อันนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันผมสั้นนะคะ เวอร์ชันผมสั้นหรือเปล่านะ เพราะหน้าปกคือแบบไม่ โอ้โห เวอร์ชันผมสั้น เยอะมาก ก็รู้สึกว่าตัวจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ สูงแบบยันคอมเลย โอ้โห ครั้งละ ดูสิยิ่งยิงก็กระจายออกเพิ่มขึ้นไปอีก <laughs> โอ้ my god เทคดูหน้าน้องใกล้ๆเลย ดูหน้าน้องใกล้ๆกัน ดูหน้าน้องใกล้ๆ เออ น้องฟาดกลับ โอ้โห โดนเหยียบซ้ำ เออ แต่นี้เวอร์ชันผมสั้น ที่เยอะมาก แบบ เออ แล้วก็ แมปนะคะ อ่า ไอ ดี ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ